สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
ข้อ สิบสาม นะครับ ถามว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ เนี่ยทำเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ทีนี้มาดูตัวทศนิยมก่อน เราพบว่าทศนิยมนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทศนิยมซ้ำนะครับ มันเรียงยังไงก็ไม่รู้ ถามว่าตัวต่อไปมีค่าเป็นเลขอะไร ก็ไม่มีใครบอกได้ เพราะว่ามันเรียงกันอย่างสเปะสปะนะครับ ในเมื่อตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทศนิยมซ้ำมันก็เลยไม่สามารถที่จะทำเป็นเศษส่วนได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่สี่ ไม่มีข้อใดถูกเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ทศนิยมซ้ำ ทำเป็นเศษส่วนเลยไม่ได้